เมนูวันนี้นะคะสำหรับมื้อเย็นนี้เราก็จะทำ Pann biff นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี เนื้อนะคะ1กิโล แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมสับ แล้วก็หอมสับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาผสมรวมกันนะคะ ใส่เนื้อลงไป นะคะ ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะแบ่งไว้ทำน้ำซอสค่ะ หอมซอยค่ะ แล้วก็เกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนค่ะให้เข้ากัน เราก็จะปั้นเป็นก้อนได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทอดค่ะ เราจะใช้เนยนะคะทอด เพราะว่าจะไม่กระเด็นแล้วก็เนยเขาจะหอมด้วยค่ะ อันนี้เราจะต้มกะหล่ำดอกนะคะ นี่ค่ะกะหล่ำดอกที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้แทนมันฝรั่งนะคะ เราจะต้มก่อนแล้วก็เอาไปบดแทนมันฝรั่งค่ะ เนื้อบดที่ทอดออกมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นขั้นตอนของการทำน้ำซอสค่ะ เราก็ยังคงใช้เนยอยู่นะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยหอม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ เราก็ตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ น้ำสต๊อกกับแป้งข้าวโพด ใส่น้ำสต๊อกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มสี แล้วก็ตามลงไป แล้วก็ใส่เนื้อบดที่เราทอดเมื่อกี้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยครีมค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ตอนนี้ Pann biff เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปปั่นแทนมันฝรั่งนะคะ พอปั่นแล้วเราก็จะใส่เนยผสมลงไปค่ะ เนยแล้วก็เกลือ กะหล่ำดอกที่เราปั่นออกมาก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ใช้แทนมันฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยลงไป และเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ลองชิมดูนะคะ สุดยอด ใช้แทนมันฝรั่งได้เลย อร่อยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะกะหล่ ดอกใช้แทนมันฝรั่งได้อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ เอามาบดใช้แทนมันฝรั่งก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ใส่เนยลงไป ปั่นตอนกำลังร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาเนยใส่ลงไป ส่วนอันนี้ก็เป็น Pann biff นะคะ ปกติแล้วจะใส่เห็ด แต่ว่าเราไม่มีเห็ด เราก็ใช้เฉพาะซอสอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้อาหารเราก็เสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะจัดจานค่ะ และนี่ก็คืออาหารที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ Pann biff ค่ะ แล้วนี่ก็คือดอกกะหล่ำค่ะ ดอกกะหล่ำเอามาบดแทนมันฝรั่งนะคะ Pann biff กับดอกกะหล่ำบดนะคะ ใช้แทนมันฝรั่ง ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ คนชิมรออยู่ เพื่อนคะ ตอนนี้ทีนี้เราก็จะมาชิมกันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เพื่อนๆคะ เราก็จะมาลองชิมกันดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทำค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ตัวดอกกะหล่ำเนี่ยอร่อยค่ะ ใช้แทนมันฝรั่งได้เป็นอย่างดีเลย อร่อย เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงติดตามรับชมคลิปหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับ วันนี้ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ